โอ้ยตาย อะไรวะเนี่ย โอ้ต้องมาเล่นยากจังวะ โดนอีกแล้ว ตัวมันทำอะไรไม่ได้เลย โอ้ยตายอีกแล้วมันเล่นไงวะเนี่ยตัวเนี้ยอย่างบางเลย เบาก็เบา โอ้ มันเดินเกมไงวะเนี่ย บวกเลยบวกเลย โอ้ยจะตายอีกแล้ว โอ้ตายอีกแล้ว ตัวมันอย่างอ่อนเลยไม่ไหวแล้วด็อกเตอร์ไม้ช่วยด้วยไปกัน
เมื่อคุณประสบปัญหาในการเล่น ROV จงเรียกหาผมด็อกเตอร์ไม้ เมื่อนนท์มีปัญหาเดี๋ยวด็อกเตอร์จัดให้ วันนี้ก็จะมาสอนจัดพลังแฝงแล้วก็ rune item ของโรไลออนนะครับ เริ่มที่พลังแฝงแล้วกัน โรไลออนเนี่ยก็จะใช้โล่นะครับเพราะว่าตอนนี้ พลังแฝงสามทีเนี่ยโดนปรับไปแล้วนะทำให้ตัว mage ที่เป็นสาย poke เนี่ยใช้ไม่ค่อยดีนะครับ ก็ ส่วน ตัวของสีฟ้าเนี่ยข้างล่างใช้เป็นตัวแข็งนะเพราะว่าหลายๆจังหวะเนี่ยโรไลออนเนี่ยต้องเข้าไปเล่นเสี่ยงนะครับโอเค ต่อไปที่ item เลยแล้วกัน item เนี่ยโรไลออน จะใช้เน้นเป็นตัวของอาโกนี่นะครับแต่ชิ้นแรกเนี่ยเราต้องออกเป็นบูทกันซีซีก่อนนะ เพราะว่าเราชอบเอาหน้าไปแนบอีกฝั่งนะครับ แล้วก็ชิ้นต่อไปจะแนะนำให้ออกตัดเลือดนะครับเพราะว่า meta นี้ตัวส่วนใหญ่เนี่ยมี การดูดเลือดนะครับ หรือ sustain นั่นเอง ต่อไปเราก็จะเน้นเป็นที่ damage ต่อไปนะครับผม เป็นตัวของมงกุฎนะ แล้วก็ชิ้นต่อไปนะครับเป็น Arctic Orb นะครับเพราะว่า เราจะเล่นจังหวะเสี่ยงได้นะครับการที่เอาตัวเข้าไป ถูอีกฝั่งถู carry อีกฝั่งเนี่ยก็จะทำให้ carry เนี่ยยิงไม่ได้นะครับหรือว่าเราจะใช้ ulti ในการโซนก็ได้ ส่วน item ชิ้นสุดท้ายนะครับ เราจะต้องออกตัวของเจาะเวทนะครับเพราะว่าพอ late game แล้วเนี่ย เราก็จะแรงมากนะครับทำให้ตัวพวกแทงค์เนี่ยจะออกทอยมากันเรานะครับ ต่อไป rune rune เราก็จะเน้นเป็นเจาะเวทกับพลังเวทนะครับ ชิ้นแรกเลยก็คือสีแดงเนี่ยใส่ Desolate สิบ เม็ดเลย ส่วนสีม่วงนะครับก็ใส่เป็นสปิริตห้าแล้วก็ Protect ห้าผสมกันนะครับ สีเขียวก็ใส่เป็น Strength นะครับผม โอเค ต่อไปเราก็จะพูดถึงเทคนิคการเล่นโลไลออนนะครับ เดี๋ยวด็อกเตอร์จะสอนให้ โลไลออนเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวที่ มันก็เล่นไม่ได้ยากมากนะครับ มาเดี๋ยวด็อกเตอร์จะบอกให้ว่ามีเทคนิคอะไรบ้างนะครับ วันนี้หนึ่งเลยที่เห็น pro player หลายๆคนใช้กันนะครับ นั่นก็คือการซ่อนบอลนะ ซ่อนบอลแล้วก็ใช้ ulti นะครับ ซึ่งก็ไม่ยากนะครับ แต่ว่าเราต้องกะ timing ของ ulti ดีๆนะ เพราะว่า ulti เนี่ยสามารถระเบิดในระหว่างการที่เราโยกบอลได้นะครับทำให้เราต้องแบบ ใช้เรียกว่าไงใช้ประสบการณ์นิดนึงในการโยกนะครับ โอเค ซ่อนบอลแล้วก็ซ่อนไว้ข้างหลังปุ๊บ แล้วก็กด ulti แล้วก็นับสักวินึงแล้วก็โยกมานะครับ มันให้มันพอดี ให้มันพอดีเวลาที่เราโยกมาตรงจุดหมายนะครับ แล้วก็ระเบิดนะครับผม แต่ถ้าเราแบบ เรากดช้าไปนะ มันก็จะทำให้ตัวของ ulti เนี่ยระเบิดก่อนนะครับ แบบนี้นะ ปุ๊บ กด ulti ปุ๊บ ไม่โยกมาสักที ตึมอ้าว <laughs> ก็ก็ยังได้อยู่เมื่อกี้กดช้าไปกดช้าไป เดี๋ยวลองตัวอย่างที่ไม่ดีให้ดูปึ๊บ กด ulti แล้วก็ค่อยโยกมาอย่างนี้เอา <laughs> อะไรวะเนี่ย พอดีคนมัน perfect เกินครับผม เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่ พอดีผม พอดีด็อกเตอร์ไอ้นี่เกินนะครับ นี่แบบนี้นะครับ คือตัวอย่างที่ไม่ดีนะ มันจะไปแค่บอลครับ วง ulti ก็จะไม่ไป แต่ตอนนี้นะครับโลไลออนเนี่ยมันปรับใหม่นะ คือ skill สองเนี่ยมันสามารถกดได้ตลอดเวลานะครับ ที่บอลกำลังเคลื่อนที่นะ แต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ย บอลของโลไลออนเนี่ยเอ้ย skill สองของโลไลออนเนี่ยจะกดได้ก็ต่อเมื่อบอลไปถึงจุดหมายนะครับ ซึ่งตอนนี้มันไม่ใช่นะทำให้ตัวของโลไลออนเนี่ย จะสามารถเร่งได้พลิกแพลงมากขึ้นนะ นี่เดี๋ยวทำให้ดู คือ ถ้าเรากด skill สองก่อนที่ตัวตัวบอลของโลไลออนจะไปสุดเนี่ย ตัวบอลมันจะหยุดอยู่กับที่นะครับ แล้วก็ตัวของเราก็จะพุ่งไปนะ อย่างนี้นะ ปึ๊บ นี่มันจะหยุดก่อนนะครับ แล้วตัวเราจะพุ่งไป ซึ่งตอนนี้เราสามารถกดในระหว่างที่เราดึงบอลกลับได้แล้วแบบนี้นะครับ สมมุติว่านี่เราดึงบอลกลับมา แล้วเราก็กดพุ่งเข้าไปได้นะแบบนี้นะทำให้ มันพลิกแพลงได้หลายจังหวะ เราไม่ต้องเราไม่จำเป็นต้องปาบอลเพื่อให้โดนตรงๆนะครับ เราแค่ ปาแบบให้ชนพอแล้วก็กดไปเลยอะไรประมาณนี้ น่าจะหมดแล้วนะครับสำหรับ trick โลไลออนวันนี้ที่ด็อกเตอร์จะสอนนะ ก็เอาไปใช้นะครับน้องนนท์
นี่ผมไปได้ rune กับพลังแฝงของดรไม้มาแล้ว เราไปดูกันว่ามันจะโหดแค่ไหน โลลิออน ชิ้นแรกเราจะออกก็เป็นรองเท้ากันซีซีนะ แล้วต่อไปก็เป็นอาโกนี่ตาม step ด็อกเตอร์ไม้ เราจะออกคองเหมือนด็อกเตอร์ไม้เลย ปาบอลลอกปึ๊บปึ้มโดนยกโอ้ยมันล้าง เอ้ย step ปาบอลหลอกนี่ผมใช้ติดทุกครั้งเลยนะ แบบ step นี้โกงมาก เพราะปกติว่าถ้าเกิดเรา ulti นะเขาจะรู้แล้วเขาจะหนี ulti เรา แต่พอเราแอบไว้ข้างหลังอ่ะเขาไม่รู้ว่าเรา ulti อยู่ โกงมาก step นี้ ด็อกด็อกเตอร์ไม้บอก step นี้โหดมาก มาจากม้าเจ้าเหรอม้าเจ้าเหรอมาดีมาดีมาดี รอรออุ้ยมันเดินมา ยกแตกสวย เฮ้ยเพื่อนเราตายหมดเลยเหรอเนี่ย อย่าวันเดอร์ วันเดอร์อย่า <laughs> ไปเลยจู้มาอยู่แล้วจ้า หิวเหรอหิวเหรอ แล้วก็ไปเรียน เพื่อนเรามาช่วยแล้ว ยกสอง ได้หมด ตัวเล่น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 แตกสวยจบดีครับ อย่างนี้ก็จบดีครับ จบได้ไหมเนี่ยน่าจะจบได้นะผมว่า เฮ้ยเพื่อนอะไร มาดิวันเดอร์เหรอ วันเดอร์เหรอฟิกยกฟิกเกอร์ยก เหลือวันเดอร์ตัวเดียววันเดอร์ตัวเดียว โอ้ยนี่มีแข็งทำให้เราหลบป้อมได้ไม่งั้นเราตายแล้วช็อตนี้ สูตรดรไม้นี่เขาดีจริงๆนะเนี่ย ทำให้ผมรอดหลายช็อตแล้วนะเนี่ย เอาแล้วเพื่อนโยนแล้ว เกมตึงเฉย เฮ้ยมันโดนคองตีตาย เราชิ้นสุดท้ายเราจะออกเป็นเจาะเวทนะพอเขามีทอยตามที่ดรไม้บอกแล้วว่าเราจะ skill เขาไม่ค่อยเข้าแล้วนะแต่พอเรามีเจาะเวทใหญ่เราจะ skill เขาเข้าแล้ว ฝั่งมันออกทอยหนึ่งสองสามสี่โอ้ฝั่งมันออกทอยสี่คน ใครจะ skill เข้าเนี่ย ออกมากันผมกับเพนโดยเฉพาะเลย เอาเพื่อเราหลุดปะเนี่ยทำไมยืนนิ่งเนี่ย <laughs> ตึงเฉย สกอร์ผมยังแบก เพื่อนเพื่อนเราตายอีกแล้วเพื่อนเราตายอีกแล้ว มาดิ มาดิจะเอาเหรอ จะเอาเหรอ เผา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 แรงจัด เผาแรงจัด แรงจัดแรงจริง ไปแล้วจู้จูกไปแล้ว โอ้ย โอ้ยตายเขาหิว โอ้โหแพ้แต่สกอร์เรานี่แบบแบกมากนะสู้ด็อกเตอร์ไม้นี่ โหดโหดนะเนี่ยแต่แบกไม่ไหว <laughs> ก็เดี๋ยวข้างหน้าเพื่อนๆก็ลองเอา พลังแฝงกันรูนี้ไปเล่นนะครับผมว่ามันโหดมากๆนะขนาดผมแพ้นะแต่ผมได้คะแนนมากกว่าฝั่งชนะคะแนน เอ็ม วี พี อ่ะคะแนนผม สิบเอ็ดจุดสี่ ฝั่งเขา แปดจุดเจ็ด เอง เอ็ม วี พี ผมว่าโหดอยู่นะอันนี้แต่ว่าแบบ ทีมเราไม่ไหวอ่ะ <laughs> เพราะว่าพยายามเต็มที่แล้ว <laughs> ก็ขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย
โรไลออนยังมีลูกบอล แล้วคุณจะไปกินอเมซอนกับเราไหม สวัสดีครับน้องๆ ตอนนี้ Discord Bacon Time ได้เปิดแล้วนะครับ อย่าลืมเข้ามาจอยกันเยอะๆนะครับ